เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ นายสมศักดิ์ ลิ่มพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ มอบหมายให้นายอาดุล อ่ำปอด รองนายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ เป็นประธานเปิดโครงการวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสถานศึกษาสังกัดเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ พร้อมด้วยนายคำรณ สังสุขประธานสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา คณะครูสถานศึกษาสังกัดเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ด้วยเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้ทุกส่วนของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชนเพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพสืบไป สถานศึกษาสังกัดเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้รับความสนุกสนาน รื่นเริงกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ ตระหนักในสิทธิหน้าที่ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม และเป็นการเสริมสร้างให้เด็กและเยาวชนมีพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ เพื่อให้ทุกส่วนของสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน อีกทั้งส่งเสริมให้เด็กมีกำลังใจในการปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ สำหรับกิจกรรมในงานวันเด็ก มีการแสดงบนเวที การเล่นเกม การบริการอาหารเครื่องดื่ม การแจกของขวัญของรางวัลต่างๆ และรองนายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ได้อ่านสารพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทรัพยากรมนุษย์เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการพัฒนากำลังคนของชาติทุกช่วงวัย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ซึ่งถือเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญสูงสุดต่อการกำหนดอนาคตของชาติ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา รวมทั้งได้รับการศึกษาเรียนรู้เพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถ มีความฉลาดทางปัญญา อารมณ์ และสังคม เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป
นามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครอง